โอ้ย
ขอขออะไรคะอะไรคะ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อน
โอ้ยไอ้สัตว์หลังแห
ตรงไหนตรงไหน
ตรงตรง
ประตู
ประตูประตูประตู
รอก่อนค่ะ
มันตรงเนี้ยตรงต้นไม้อะต้นไม้
สัตว์ไอ้เหี้ยนี่รบกวนสมาธิ
เดี๋ยวดีชัดเนียนๆไปเลยได้ยินเสียงแพนเมื่อไหร่ก็ตูมลงมาเลย
เดินผ่านชัดไปนิดเดียวเอง
เดินผ่านกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ยอีสิบวิก่อน
โดนซะบ้างให้มันรู้สึก
เปิดเสียงนะสามสองหนึ่ง
ข้างบนที่ได้ยินเสียงอย่างนี้นะ
เจริญพระตรงยิ่งยิ้มเมื่อ
เช็คมุมเสียวครับโชว์ความโหดให้โลกรู้
อยู่ไหนดิอุ้ยเอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกองแพนแพนโอ้ยเหี้ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ยี่สิบสองไอ้เหี้ย
ลูกสองลูกสอง
ร้อยยี่สิบสองกองร้อยยี่สิบสองโลขี้เหี้ย
ตายโถ่โถ่ร้อย โอ้อะไรวะเล่นปืน
ข้างหลังเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่หลังครับ
Ten seconds left.
โอ้โหเหี้ยเสียวเสียวเลย อะไรวะ
เออพี่กองยูยูกองยูเจ็ด
For you.
ดูพยายามพยายามสุดชีวิตเหมือนกันนะเนี่ย
One enemy remaining.
ตัวท้ายอยู่นั่นแหละตัวท้ายอยู่กับผมตัวท้ายอยู่เว้ยเดี๋ยวรอ
วิ่ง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 
มันอยู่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 ในนั้นแหละอ้าว
เข้าประตู
เข้าในหลอดเข้าในหลอดเอาเหี้ยเปิดใส่ติดยาเฉยเลย
เออ
ติดยาดูกล้อง
อ้าวอ้าวฮะ
มันจะกลับมันจะกลับมันจะกลับ
เพื่อนลูกเพื่อนลูกยังไม่บอกกันไหม
ไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บแม่งจุกเจ็บแม่งจุก
เอ้า
ไอ้เหี้ย
ไปห้องน้ำเปล่าวะไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
You will not kill my ally. Last player standing.
บอมดอกอยู่นั่นแหละ
อุ้ยอุ้ย
บ้านมันบ้านมันบ้านมัน
เออเก็บโอเปอเรเตอร์หน่อยครับเก็บโอเปอเรเตอร์ครับไอ้แย้มไอ้สัส พูดแต่ทีแม่งอยู่ไม่ยอม
เรา
มีคนโยนเกม
พูดแต่ทีแม่งอยู่เหี้ย
สี่เยอะสี่เยอะสี่เยอะ
สไปดรอปสไปดรอปทุกคน
ก้อยดอก ไอ้กูชอบอ่ะ
เฮ้ยสวยใหญ่
เฮ้ยชัดบอดชัดชัดบอดเลยชัดบอด
One enemy Last player standing.
เฮ้ยอะไรนะ
อันเลิศไอ้เหี้ยไม่อันเลิศ
thirty seconds left.
ไม่ได้ไม่ได้ชัดนี่ว่ะเอ้ยเอาเป็นไรวะ
ไม่ไม่โดด
มองอะไรอยู่ล่ะเพื่อน
ชอบตอนแม่งโดดนั่นแหละโดนยิงแล้วโดดโคตรฮา
เราก็ไม่อยากไปเช็ดใคร
เฮ้ยเชี่ย
เอามันยังอยู่ ตัว
ไม่เคยเงียบขนาดนี้
ขวาโอ้ยโบสองมาเขาสองมาเขาสองมา
Last player standing.
Open the sky
ไม่
อะไรวะ ยกหน้าให้เขาโชว์ไปหนึ่งกระเทียม
บายบาย โอ้ย
มาเขาถึงกันมีก็ไปเลย
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น
ฮู้ฮู้ฮู้
ชัดเรียกเป้าหมายไม่ยากจนนะครับบาโบสิกแล้ว
I know exactly ไม่ต้องเลยอ่ะเบา
โอ้โหมึงกองมือตีได้เยี่ยมมากเลยเพราะว่ามึง ถ้ามึงตัดไปเกิดแล้วโคตรเป้านิ่งเลย
แล้ว
เหี้ย
อุ้ยเหี้ย
ตัวว่าเช็คทิ้ง
โอ้ยเหี้ยแรงกันสวยมาก
เอาปักหัวมึง
สอง
ไปปักหัวเยอะ เหลือแหละก้องขวาเออเอาแหละ
เอาสู้ว่า โอเค ผมต้องอธิบายก่อนคือผมต้องการให้คลิปมันยาว แปด นาที เพื่อที่จะได้ลงโฆษณาระหว่างคลิป แต่ว่าผมไม่มีเวลาเล่น Valorant ผมก็เลย จะใส่เกม Minecraft ลงไป
เออ
อะไรขึ้น
ปึ๊บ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 
ว่าพี่
ตอนแรกกูก็นึกว่าเป็นธรรมดามาละมันนี่มันนี่
เฮ้ย พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
ตอนแรกตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นถ้ำธรรมดาแหละเหี้ยแก่
เหี้ย
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นถ้ำธรรมดาแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงคุยกันคุยกันเรื่องถ้ำไหนเนี่ยทำไมกูไม่เห็นถ้ำอะไรเลยวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างล่างบ้านนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
อ้าว
นั่นน่ะ
เออนั่นพี่ลงมาเลยพี่ พี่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 
พี่กองพี่กองนี่นี่ this way
เว้ยก็ได้ขึ้นไปบนหลังคาบ้านหน่อย
โอ้ my god
ไม่สวย
กูตกลงไปตายที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูหาทางไปต่อไม่เจอ
แล้วแล้วพี่ตายไหนอะ
ของ ของใครอยู่ในถ้ำที่ผมเพิ่งมาวะ
ของพี่โต้ของพี่
เอ่อลบเดี๋ยวก่อน
ไอ้ยเจ๊ อ่ะ
ไปเลย
ไหนอะอ๋อ
นั่นข้างล่าง
โอเค
ไป
โอ้ยเชี่ยเอา
ของ
เอาจีจีตัวเองเฉยเลย
พี่มองไม่เห็นน้ำพี่พี่เปิด shader ไว้อยู่
อ่าถ้าอืมเจ้าขุดต่อจริงด้วยขุดต่อไหมพี่เดี๋ยวจะไปลองจะหาถ้ำอื่นดู
ไปหาถ้ำอื่นลองหาถ้ำอื่นโอ้ปื้ม
อะไร
นี่ไง
นี่ต่อจริงเหรอเนี่ยผมว่าถ้ำสั้นวะไม่น่าใช้ถ้ำยาว
อ้าวอ้าวโอ้โหเซอร์ไพรส์หลายชั้นเลยปื้ม
อะไรครับเนี่ยซิด
อะไรปื้ม
ไม่ต้อง
อะไรวะเนี่ย